สวัสดีค่ะ คุณครูวชิราพรงามประดิษฐ์ค่ะ
คุณครูธนณัฐวิมลกาญจนาครับ และคุณครูสมประสงค์เดชมะเริงครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ในแบบฝึกที่ สิบห้า ค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ คำศัพท์วันนี้คุณครูจะเสนอคำว่า speed มีตัวอะไรกันบ้าง เราไปฟังกันเลยค่ะ S P E E D speed การเร่งความเร็ว เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ S P E E D speed การเร่งความเร็ว เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไป warm up กันต่อเลยนะคะ Step one Are you ready? Let's go. One two three four five six seven eight nine ten. One two three four five six seven eight nine ten. Step two. One two three four five six seven eight nine ten. Step three. One two three four five six seven eight nine ten. One two three four five six seven eight nine ten. รูปแบบที่หนึ่ง วิ่งอ้อมกรวยแบบไขว้ Are you ready? Let's go. One two three รูปแบบที่สอง วิ่ง speed และซอยเท้า Are you ready? Let's go. One Two. Three. เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ กับแบบฝึกที่ สิบห้า เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านลองทำดูนะ และอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ